จัดไฟไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ใช้งบ 20,300 บาท ใช้ไฟแบบไหนและวางในตำแหน่งไหนบ้าง มาดูกันเลยครับ ในฉากนี้จะมีไฟสตูดิโอทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ไฟตกแต่งอีก 2 ตัวครับ ไฟตัวแรกคือ key light หรือแสงหลักใช้เป็นไฟกำลังสูง 300 วัตต์ต่อกับตัวกรองแสง Lantern Softbox ที่เป็นทรงบอลลูน วางไว้ด้านหน้าเฉียง 15 องศาเข้าหาตัวแบบ วางสูงเหนือศีรษะตัวแบบนิดหน่อย ส่องความสว่างมาโดนที่ตัวแบบและกระทบที่background ด้วยครับ เปิดเป็นแสงสีขาว 5,600K และความสว่างที่ 90%ครับ ไฟตัวที่ 2 ครับ ใช้ไฟชุดเดียวกันเลย 300 วัตต์ต่อกับ Lantern Softbox เหมือนกัน วางไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ ตำแหน่งนี้จะทำหน้าที่เป็น fill light เพื่อลบเงาจาก key light ครับ เปิดเป็นแสงสีขาว 5,600K และความสว่างที่ประมาณ 50%ครับ เปิดไฟให้อ่อนกว่าเพื่อให้ใบหน้าเนี่ยมีเงาจะได้เห็นรูปร่างมี shape ครับผม ไฟตัวที่ 3 คือ Background Light ครับ ใช้เป็นไฟ LED Panel รุ่น 340 Pro เปิดแสงสีส้มๆ ประมาณ 4,000K นะครับ แล้วก็ความสว่างที่ 100%วางไว้ที่ด้านหลังแล้วก็ส่องเข้า background เลยครับ เพิ่มความสว่างให้กับฉากหลังให้มีมิติเพื่อเพิ่มความน่าสนใจครับ 2 ตัวสุดท้ายจะไม่ใช่ไฟสตูดิโอนะครับ จะเป็นไฟตกแต่งที่มีอยู่แล้วในห้อง ตัวแรกจะเป็นไฟที่อยู่บนกระจกเงา และอีกตัวหนึ่งจะเป็นโคมไฟเห็ดที่วางไว้อีกฝั่งครับ ไฟทั้งหมดในฉากนี้เนี่ยจะเปิดเป็นแสงสีขาวหมดเลยนะครับ เพื่อคุมโทนของฉากฉากนี้ให้เป็น mood สว่างแล้วก็แสงสีขาวครับ